นี้เป็นคืนวันลอยกระทงพอดีและจะเป็นลอยกระทงแรกของฟาร์มอีหลี
ไหนลองให้ฟังหน่อยวันเพ็ญ
เร็ว
น้ำก็นองเต็ม ภารกิจต้องพาชาวแก๊งจากกรุงเทพนั้นไปเที่ยววัดป่าภูก้อน บนนั้นคือวิวสวยมาก
สวัสดีครับขอต้อนรับสู่ VogVlog ครับตอนนี้เราอยู่ที่ฟาร์มอีหลีนะฮะวันนี้เป็นคืนวันลอยกระทงพอดีและจะเป็นลอยกระทงแรกของฟาร์มอีหลีเราก็เลยต่อกระทงให้เด็กๆไปลอยกระท่ง
นี กระทงน้อยๆฝีมือยายแก้วนะเนี่ย
ได้ครับลูก
ซึ่งใช้กล้วยจากสวนเรา ดอกไม้ก็มาจากสวนเรา
ฝากแม่พาเด็กๆไปลอยกระทงหน่อย
อ่ะไปขอดูกระทงสกายหน่อยครับ
โอ้ยแข็งเบิร์ดนี่หรอครับ
ไปน้องรามไปลอยกระทงกันรถตักโอ้โห
ชอบมากรถจากวันนี้วันอะไรครับ
วัน
ลอยอะไรนะครับ
ลอยกระทง
ร้องเพลงไหม
ไหนลองให้ฟังหน่อยวันเพ็ญ
เดือน
10
แล้ว เร็ว
น้ำก็นองเต็ม
เราไม่เป็นอะไร
ตะลิงพี่สกายร้องเป็นไหม
เรา
ไม่เคยร้องอ่ะ
วายระวังทูบทิ่มหน้ายายถือให้ก่อนดีไหม
ไม่แล้ว
อาจจะไปสกายมาเดินตามแม่พริกตรงนี้ลูกจะได้ไม่โดนหิน
ตั้งให้ทิมนะ
ดีครับ
มีคามสุกด้วยนะมีคามสุกให้นอนหลับฝันดีไม่ฝันร้าย
มี
นะ
เนาะเอาไป
ไปเล
bye bye กระทง
ยไปกระทงก่อน
bye bye มาพี่สกายบ้างมาอ่ะพี่สกายจับนะครับ
บ๊ายบาย ถือเราอธิษฐานครับปล่อยแล้วนะ แล้วก่อนครับ
bye bye
ไปด้วยกันเล
เอ้
ย
ยพ่อมาแล้ว
เป็นไง
เออ
ตอนนี้นะฮะเป็นเวลาประมาณ6 โมงแล้วโผล่ขึ้นมานั่นคือพระจันทร์เต็มดวงซึ่งใหญ่มากเต็มที่
เดี๋ยวพอขึ้นมานะจะเห็นดวงใหญ่แบบเหมือนอยู่ใกล้เรามากเลยอ่ะ
ซึ่งนี่ก็คือลอยกระทงแรกของฟาร์มอีหลีนะครับดูสิไม่ใช่พระอาทิตย์นะที่เราเห็นอยู่นี่คือพระจันทร์นะกำลังจะขึ้นมานะซึ่งทุกคนก็ได้ชื่นชมพระจันทร์กันนะฮะที่นี่กับบรรยากาศนี้ฮะกระทงน้อยสองกระทงก็ลอยอยู่เนาะ แล้วก็ชื่นชมบรรยากาศยามเย็น
เฮ้ยในขณะที่เราพยายามจะมองว่าพระอาทิตย์ตกดินตรงไหนแต่ดูดิมีแสงอย่างเงี้ยเหมือนลุงกินน้ำเลยอ่ะสวยมากแสงอะไรแม่ก็ไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็พระจันทร์ พระจันทร์ใหญ่มาก ถ้าได้กล้องเทพๆแบบว่าดีๆนะจะชัดมากเลยอ่ะทุกคนเนี่ยเห็นดาวไหมมีดาวแล้วอ่ะ ชัดมากสวยมาก อ๋อ happy ลอยกระทงค่ะ วันนี้ภารกิจพ่อกับแม่ต้องแยกกัน เนื่องจากพ่อมีธุระที่สวนเยอะมาก เขาต้องดูรถแบ็คโฮทำคันนาทำแปลงผักให้เรา พ่อก็ต้องไปเอากาบมะพร้าวอะไรของพ่อก็ไม่รู้อ๋อและที่สำคัญพ่อจะโชว์สีข้าว เดี๋ยวสีข้าวให้ดูว่าข้าวที่เราเกี่ยวนั้นสีออกมาแล้ว จะเป็นยังไง แม่ก็ต้องพาชาวแก๊งจากกรุงเทพนั้นไปเที่ยววัดป่าภูก้อน หลายคนอาจจะเคยได้ดู vlog ที่เราไปวัดป่าภูก้อนแล้ว2 ปีได้มั้งแต่เนี่ยรามจะไปวัดป่าภูก้อน ตอนที่รามโตแล้วรู้เรื่องแล้ว แล้วก็เราจะพาเพื่อนจากกรุงเทพไปด้วย คือเป็นวัดที่พ่อกับแม่ชอบมากไปทุกปี ก็ค่อนข้างไกลนะ2 ชั่วโมงจากตัวเมือง แต่เราก็คุ้มแหละ ได้ไปไหว้พระแล้วก็บนนั้นคือวิวสวยมาก จะมีอะไรบ้างนั้น เดี๋ยวพาไปดูโอเคน้องรามบ๊ายบาย ราม ฮัลโหล
ลาบ๊ายบายลูกไปกันเร็ว
ก็พาชาวกรุงเทพมากินกาแฟร้านเด็ดที่ตอนนี้หลายคนแนะนำมาว่าให้มาร้าน Option ร้านจะออกแนวแบบเป็นห้องแลบห้องแลบหน่อย เขาบอกว่ากาแฟ dirty ที่นี่อร่อย ใครได้มาก็มาลองกันนะคะ อันนี้แม่หญิงของเราที่พร้อมจะไปวัดป่าภูก้อน โอเค เดี๋ยวถ่ายหน้าตากาแฟให้ดู Dirty คืออะไรคะป้าจูนอธิบายค่ะ
Dirty คือมันจะเป็นนมเย็นนะคะ ใส่กับตัวเอสเปรสโซ่ลงไป
ความเย็นมันก็คือแบบเย็นโดยที่
ไม่ได้ใส่น้ำแข็งแต่ถึงมีเขาคงใส่ให้เรา
เพราะว่าเพื่อคุมอุณหภูมินม
ใช่ เพราะว่าแก้วจริงๆ dirty ต้องเป็นแก้วเย็น
ใช่ต้องเป็นแก้วเย็นแต่ป้าจูนบอกอร่อยเราก็เชื่อแหละว่าอร่อย ป้าริมยังไม่เสร็จนะคะ เอาไปไป ไม่กินกาแฟเย็นอ่ะเนาะคือมันจะเจ้มจนแหละ กาแฟมันจะมันๆอ่ะ
กาแฟมันจะมัน
ดีแหละ แต่สำหรับมินนะมินว่ามันเหมาะเป็นแบบแก้วที่2ของวันอะแก้วแรกต้องเป็นกาแฟร้อน
อ่ะใช่
แก้วที่ 2จะเป็นกาแฟแบบนี้ ไปเดินทางต่อค่ะ จากร้านกาแฟเมื่อกี้ตอนนี้มาอยู่ที่ร้าน Better Half Better Half เป็นอีกหนึ่งร้านที่สำหรับใครชอบครัวซองต้องมากิน เดี๋ยวแม่ถ่ายให้ดูว่าซื้ออะไรมาบ้าง แต่จะบอกว่าครัวซองที่นี่อร่อยมาก ราคาน่ารัก ก็เป็นร้านเก๋ๆน่ารักน่ารักนะคะ อันนี้อยู่เส้นทางออกไปสนามบินอุดรไป ต้องจอดรถแล้วก็ขึ้นเขาไปเหมือนเดิม รับไหวไหม ไหวเราชอบ ระวังหมวกปิวนะ มาถึงแล้วนะคะ นี่ชาวแก๊งเราครั้งแรกนะคะทุกคน คนก็บางๆนะคะ นี่คือท้าวเวสสุวรรณองค์ที่พ่อเคยเล่าให้ฟังว่าพ่อไปเจอกับอาจารย์คนที่ปั้นท้าวเวสสุวรรณองค์นี้มางดงามมาก ท้าววิรุณหเทวราช เราได้ชุดผ้าไตรบูชากันมาแล้วก็มาไหว้นะคะ เป็นปางพุทธไสยาสน์นะคะ เป็นพระองค์พระพุทธรูปปางนอน สวยงามมาก บอกว่าอะไรลูก เดินวนกี่รอบ สองรอบ สองรอบเอาไป วัดนี้ชื่อวัดอะไร วัดป่าภูก้อนไหนบอกทุกคนสิวัดป่าภูก้อนนะครับเอาไปละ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  วันนี้อากาศดี ฟ้าโปร่ง ถ้ามาหน้าหนาวก็จะมีหมอกหมอกตรงนี้นะทุกคน สวยงาม
อ้าว
ปล่อยเสร็จแล้วมาอันนี้
น้องรามรามอ่า
มาเที่ยวช่วงนี้ต้องมีหลักฐานโชว์ว่าฉีดวัคซีนครบ2เข็มแล้วนะคะ ตรวจวัดอุณหภูมิแล้วก็ประชาชนมาโชว์ด้วย ใช่ไหมตอนลงทะเบียนเข้ามาข้างหน้าใช่แล้วก็เขาจำกัดคนเข้าด้วยเนาะอยู่ข้างในโบสถ์ที่เขาไปไหว้ไม่เกิน5 นาทีต่อ1คน แล้วก็ต้องมีการเว้นระยะห่างนะคะ ทุกคนล้างมือบ่อยๆน้องหนามมานี่บอกแม่หน่อยวัดชื่ออะไร น้อง น้อง
ฝากติดตาม
รอครับด้วยนะครับ
กดไลค์ด้วยนะครับ
กดไลค์ด้วยนะครับ
ฝากติดตาม VogVlog นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
เอาไว้ครับ
เย้
เย้